บรรยากาศดีนะคะ ดูคุณน้าไปข้างหน้ากับ พี่โบ๊ททัวร์แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศ
ฟูจิจะมันจะโอเคสุดไง
พี่โบ๊ทไม่เย็นเหรอครับ
ไม่ครับบอกแล้วบ้านผมอยู่ลอนดอน
อืมจ้ะ อืมหยิก
คุณน้าบอกว่าทำหน้าใสๆหน่อยสิคะ ชอบมากเลยดอกไม้แดงๆ นี่อยู่หมู่บ้านน้ำใสนะคะ อันนี้น้ำลึก8 เมตรนะคะ เราจะไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ตามคุณน้าไปเลยค่ะ
เข้าทางไหนอ่ะ
ทางนู้น คุณน้านะคะ วันนี้เราต้องตามอัดคลิปสปอนเซอร์ของเรานะคะ คนสวยของเรานะคะ ไปค่ะ นี่นะคะเราจะพาไปดูน้ำใสมากนะคะทุกคน น้ำใสจริงๆนะที่เขาถ่าย นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ รอบๆนะ ต้นไม้ก็จะแดง ฟูจิไม่เห็นนะคะ วันนี้ฟ้าปริ ทำอะไรคะ เดินถอดรูปนะคะ ก็จะมีของกินมากมายเลยค่ะ ของกินของฝาก กินได้ ชิมแล้วก็กิน เนี่ย ขวดกรอกน้ำ200 เยน นี่นะคะ ตามคุณน้าไปก่อน จะลื่นนะครับ เอาสักทางค่ะคุณน้า จะไปทางไหนก็ไปสักทาง เอาอะไร เย็นนะคะ นี่นะคะ น้ำลึก8 เมตร 8 เมตรใส
Wis Jin, nek wis minggir.
กินแล้วเหรอ?
กินละกินละ อ๋อเดี๋ยวนะไปยืนตรงนู้นนะอ๋อ
พัน สดใส ตอนนี้เรามา Aures
แผนที่ครับใครรับ
นี่นะคะ วันนี้โรงแรมที่เราจะพักกันวันนี้นะคะ โอ้โหหมอกเต็มเลยนะคะโรงแรมเราจะพักกันวันนี้ นี่นะคะ เป็นโรงแรมแต่เราจะขึ้นไปกินข้าวกันก่อนนะคะ อันนี้พี่ไก่ให้เอา กระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราก็จะขึ้นบันได เราจะขึ้นบันไดกันนะคะทุกคน ไปกินข้าวชั้น2กันค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นไผ่ ห้องอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะพาไปห้องอาหารกันค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งเป็นโซนนู้นนะครับ
จะเป็นบุฟเฟ่นะครับ
เดี๋ยวเรานั่งเป็นโซนนู้นนะครับ ใช่ครับโซนฝั่ง
อันนี้เป็นปลา เป็นปลา เรากินต้องไปชิมปลาไหม ชิม อันนี้น่าจะเป็นไก่ แบบนี้นะเรียบง่าย แต่ไม่มีบุฟเฟ่เบียร์ ง่ายนะคะวันนี้นะเบาๆ ข้าวเรา วันนี้เบาๆ เดินไปที่ห้องกันนะคะ มาชั้น2นะครับ
ป้า ทุกคนรอเลย อ๋อมีฝั่งเดียว
207นะครับ207
พี่อยู่ห้องไหนคะ
201
201
ไก่
นู่นไกล
นั่นขยับให้ นี่จ้า จ้า
นึกว่าแบบสแกน
ใช่นึกว่าแบบสแกนเหมือนกันเลย
โอ้คนละเตียงพอดีน้ำหวย
เอ้าก็บอกอยู่ว่าเอาเตียงคู่
อ๋อ
กุญแจไปแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
นี่คือห้องน้ำของเรา โอ้ยอ้วนมากเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นกัน
อ๋อนี่ไงนะ
นี่คือห้อง นี่
มันจะล็อกอย่างนี้ใช่ไหม
มีน้ำให้นะครับ นี่คือห้อง สว่างไม่ไฟอ่ะ นี่คือห้องของเรานะครับ รีวิวนะครับมีวิวอะไร
อันนี้ตู้เย็น
อุ้ยเตียงใหญ่อยู่นะเนี่ย
เปิดแอร์ให้เหรอเนี่ย
ได้อยู่ ปกติมันจะ3 ฟุตเล็กกว่านี้ อันนี้น่าจะ3 ฟุตครึ่งค่ะ น่าจะประมาณ3 ฟุตครึ่ง มีวิวอะไรก็ไม่รู้มืดตื้อๆเลย มืดตื้อๆไม่มีวิวหรอก ไปสปากันนะครับ
รู้ดีจังเลยอ่ะ
สปานี่คือห้องนะครับ ไม่มีคนเลยครับ หยิบตะกร้าที่คะเอามาใส่สมบัติค่ะ
อ๋ออันนี้ใช้แล้วอันนี้ยังไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ หยิบมาใส่ของเราค่ะ
เอา ใช้ตรงไหน
ใส่สมบัตินี่วางไว้
นี่ไง
ก็มีของคนอยู่ไงแล้วก็ใส่ของเราตรงนี้
มาใส่ที่นี่ตรงนี้
นี่นะคะ ก็จะคือห้องแต่งตัวนะคะ เข้าไปข้างในเราก็จะโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่
นี่ไงครับก็จะเป็นโซนพวกของกิน
วันนี้เราจะไปอุโมงค์เมเบิลนะคะ
แต่สมมุติถ้าเราแบบเฮ้ย
โมมิจิไคโรนะคะ
บางเวลาน้อยเกินเราจะกลับ
นี่คือบรรยากาศรอบๆ ดูคนนาอยู่นู่น นี่คือสมาชิกแก๊งรถบัสเรา
ใช่ครับเพราะว่าเวลา คงไม่พอถ้า
อากาศกำลังดี
เพราะว่าเหมือนพาไปหาอะไรกินเฉยๆ
ดอกไม้สีเหลืองๆ สีแดงๆ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้นะครับ โอเคครับขออนุญาตครับชุดแรกเผื่ออยากจะไปก่อนเลยอุโมงค์เมเปิ้ลเห็นแดงๆตรงนู้นไหมครับเดินไปทางนั้นนะแล้วมันจะมีสะพานเล็กๆอะครับสะพานแบบนิดเดียวเลยแล้วเป็นคูครับตรงนั้นคืออุโมงค์เมเปิ้ลนะครับส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวข้ามไปครับหลังตึกนี้จะมีห้องน้ำหลังตึกนี้นะจะเป็นตึกห้องน้ำนะครับก็เข้า
นี่เริ่มส้ม เราจะไป ถ่ายวิวฟูจินะคะ ที่ริมทะเลสาบก่อนนะ แล้วค่อยไปอุโมงค์เมเบิลคุณน้าบอกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะครับ ค่ะใบไม้สดๆเลย เดี๋ยวมาน้อย ค่ะ มาน้อยไม่หนาวเลย
แดงสด เนี่ยค่ะ รอมันดูฟูจินะ ฟูจิยังไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาจะถ่ายฟูจิกัน ก็คือมุมนี้ นี่นะคะ มองไม่เห็นฟูจินะคะ มันมีเมฆมาบังนะคะ เราก็เลยจะไปอุโมงค์เมเบิลต่อ นี่ ฟูจิจะอยู่ตรงนู้นนะ นี่ตรงนี้ เราจะไปอุโมงค์เมเบิลก่อน ถ่ายเยอะนะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ คุณน้านะคะ <laughs> แม่หญิงของเรา ฟูจิเมฆบังนะคะ กลับไปที่อุโมงค์เมเบิลอีกรอบหนึ่ง ค่ะ สวยจริงๆนะคะเนี่ย เห็นแบบ อย่างนี้ ข้ามไปข้ามมาข้ามไป โอ้ สวยมากเลยสองข้างทาง สองข้างทาง สวย ก็แดงสองข้างทางเลยนะคะ นี่ค่ะ อุโมงค์เมเบิลนะคะ แบบสีแดงๆหมดเลยค่ะ สวยค่ะ สวยเลยนะคะ สวยแบบใบไม้หล่นแบบ งามอ่ะ งามมากเลยตรงเนี้ย โอ้ย สวย
การระวังสีเหลืองเนี่ย
ใช่ เนี่ยค่ะ จะเดินเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีใบไม้แดงเต็มไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่คิดถึงเจเจจูเนียร์จังเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นสีเขียว ใช่ ก็ไปถึงสะพานนั่นแหละ ก็มันเป็นสะพานที่เขาจะถ่ายครับ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี อันนี้มันยังแดงไม่หมดนะคะเนี่ย นี่นะคะ
Just a moment. เอาให้จ้ะ
น้ำตรงนี้สักแป๊บนึง นี่ ตรงนี้ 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 แดงๆแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ ตรงนั้น ตรงนั้น เดินตรงนั้น เร็วเร็วเร็ว
จะมาแล้ว
นี่ไง แบบสวยนะคะ แดงแดง แดงหมดเลยอ่ะ
คือขอแค่อย่างเดียวแค่อย่างเงี้ยให้ได้แค่เนี้ย ไปขออีกทีนึง
สวย
มาใกล้ๆไม่ไกลไม่ต้องไกลไม่ต้องไกล โอเค
สวยอ่ะ
หมุนไปเลยหนึ่ง
มีแต่ใบไม้สีแดงนะคะ สีสดใสมากเลยอ่ะ สวยนะคะ คุณน้าหันหน้ามาหน่อยดีคะ นะคะ ดึงแขนให้มานะคะ เราจะปรับปรุงนะคะ I'm sorry สวยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ โมมิจิไคโลนะคะ เป็น โซนเมเบิล หมดเลยนะคะ โซนนี้นะคะ มีแต่แบบ เมเบิลทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย สวยอะธรรมชาติมากเลยอะ ไม่รู้คุณน้าจะพาเดินไปถึงไหนนะคะ รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย อยู่ไหนมันก็แดงหมดเลย บนภาพยนตร์ก็สวยนะคะเนี่ย ถ้าหันหน้ามาก็จะโฟกัสที่หน้าเห็นไหม สวยอยู่นะเนี่ย บทภาพยนตร์นะคะเนี่ยก็สวย ก็ผ่าน <laughs> เมเบิลสีเขียวนะคะ มันมีทั้งแดงแล้วก็ไม่แดงนะทุกคน เหมือนกับแบบว่า มัน ได้แบบได้น้ำกับไม่ได้น้ำหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ดูอันนี้แบบใกล้อันนี้จะโรยแล้วนะคะเนี่ย ต้นนี้เหมือนใกล้จะโรยแล้ว นางแบบของเรา นางแบบของเราสยายผมนะคะเนี่ย อาทานหมดแล้วจะเอามุมไหนนะก็บอกเลยค่ะ มุมนี้ใช่ไหม โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เขาเดินหน้าโบถอยหลังเหรอ
ใช่
ว่าถ่ายแบบที่ว่า
ได้ไหมคืออะไร คืออะไร คือหมู่บ้าน ถ่ายกันเอง กลับแล้วจ้า ได้แอปเปิลมากินเมื่อวานได้องุ่นมา <laughs> วันนี้ได้แอปเปิล สวยๆอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ แดงหมดเลย ถูกใจถูกใจ เราชอบแบบ บรรยากาศเย็นแล้วก็สวยมากเลย นะ นี่ค่ะวันนี้มากินข้าวนะคะริม สระนะคะนี่ เซตอาหารวันนี้นะคะ นี่เป็นเซต22เซตอาหารวันนี้นะคะ นี่คุณน้า ของเรานะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ วิวสวยนะคะ วันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ ยกอาหารไปเสิร์ฟนายหญิงของเรานะคะ นายหญิงของเรานะคะ ของเรานี่ค่ะนายหญิงของเราสปอนเซอร์ของทริปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เน้นหอย สดๆนะกินไหม
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเซตซาซิมิเดี๋ยวคุณป้าเขาจะมาเก็บเงินนะครับ ก็จ่าย
ได้ค่ะเซตซาซิมินะคะนะกินดูดีนะนี่เป็นไงบ้าง
อืม
วันนี้เป็นไงสดไหม
สดค่ะ
หวานไหม
หวานหวาน
ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่นะคะ ริมทะเลสาบนะคะ นี่ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ทะเลสาบสวยๆสวยๆนะคะ นี่ทะเลสาบ